สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 11 มิถุนายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ บนอย่างเดียวนะครับผมเนาะ งวดที่แล้วให้มาครับ บนครับ เด่นที่ 3 นะครับ รอง 4 ครับ 3 มาหลักร้อยนะครับ 2 ตัวมาตัวบน เข้ามาแล้ว 3 งวดติดต่อกันครับผม นี่ครับ ให้ 35 เลขออกครับผมเนาะ เลขออก 352 นะครับ บนครับ มาที่ 3 นะครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ก่อนอื่นครับ พา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูเลขวิ่งนครปฐมก่อนดีกว่าครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาเด่นที่ 3 นะครับ เด่นที่ 3 บนล่างครับ เลขออก 352 ครับ เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าเพิ่นวิ่งบนครับผมเนาะ วิ่งบน 3 50,000 วิ่ง 3 ล่าง 50,000 ได้กำไร 50,000 นะครับ ของเลขวิ่งนครปฐมครับ ขอบบุญขอบคุณเด้อครับผมเนาะ เจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับ ที่ให้แนวทางมานะครับ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าพหัส อย่าลืมนะ ฝากบอก FC ด้วยนะ งวดนี้อย่าลืมนะ เน้นวิ่งนะ เลขของพี่นะ บนเด่นที่ 7 วิ่ง 7 นะ ล่างเด่นที่ 5 วิ่ง 5 นะครับผมเนาะ นี่ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นจะวิ่งเอาครับผมเนาะ บนวิ่ง 7 ล่างวิ่ง 5 นะครับ แต่ว่าชุดนี่ครับผมเนาะ ชุดจับคู่ให้เพิ่นว่ากะเล่นอยู่ครับผมเนาะ แต่ว่าบ่เล่นหลายครับผม นี่ครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ บนเด่นที่ 7 ครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ 179 ครับผมเนาะ 17 79 แล้วก็ 91 นะครับ เน้นที่ 179 แล้วก็ 79 นะครับ ล่างครับเด่นที่ 5 ครับ ให้มาเม็ดเดียวครับ 57 ตัวเดียว เน้นๆ นะครับ ของเลขวิ่งนครปฐมครับ โอเคครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผม มาดูของ FC โคราชดีกว่าครับผมเนาะ ซึ่งผมลงคลิปทางช่องพหัสชาแนลไปครับผมเนาะ แต่ว่าอยากจะมาฝากตอน FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับของ FC โคราชนะครับ เพิ่นเห็นมาว่าเลขชุดนี้เข้าดีครับผมเนาะ ก็เลยอยากนำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ 352 25 ครับผมเนาะ เข้า 3 ตัวบนครับ แล้วก็ 20 ล่างตรงๆ นะครับ งวดนี้ให้มาครับผม งวดนี้ให้มาครับ นี่ครับ บนครับ 7 4 6 6 4 ครับผมเนาะล่าง 90 เม็ดเดียวนะครับ ล่าง 90 เม็ดเดียวนะครับ ของ FC ระยองส่งแนวทางมาให้ดูนะครับผมเนาะมากก็ตามได้ครับบ่มากก็ผ่านทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ โอเคนะครับ ส่วนของอาจารย์ต้อยครับผมล่าสุดนะครับของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะ ชุด 3 ตัวของ อาจารย์ต้อยนะครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์ต้อย งวดก่อน ให้ 390 เลขออก 309 นะครับ งวดที่แล้วให้ 408 แล้วก็ 508 นะครับ ไม่มานะครับ แต่ว่าอาจารย์ต้อยถูกออมสินครับผมเนาะ 8008 ครับผม ล่างออก 80 นะครับของ สลากออมสินนะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ชุด 3 ตัวของอาจารย์ต้อยให้มาแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ 732 832 เน้นนะครับ ตัวกันครับ 408 508 นะครับ ชุด 2 ตัวครับ 3223 แล้วก็ 8008 นะครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยครับ โอเคครับ ของอาจารย์ต้อย แม่ครับผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูแนวทางของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมดีกว่าครับ เลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีครับผมเนาะเลขวิ่งบน2ตัวมาตัวเขามาแล้ว3งวดติดต่อกันครับผม เลขของเพื่อนครับผมเนาะ เลขเพื่อนครับ เลขของเพื่อน ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอม แล้วก็เฟซปลอมนะครับ บนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียวนะครับ บนครับงวดนี้ให้มาครับผมเนาะ บนงวดนี้ให้มาครับ เด่นบนนะครับงวดนี้ 1 กับ 5 ครับ 1 กับ 5 นะครับ เด่นบนครับ 1 กับ 5 ครับ ชุดจับคู่ให้นะครับ ชุดจับคู่ให้มี 1 5 1 6 ครับ แล้วก็ 5 5 5 6 นะครับ บนนะครับ เด่นที่ 1 รอง 5 นะครับ เด่นที่ 1 รอง 5 ครับผมเนาะนี่ครับ เน้นที่ 1551 ไม่ใช่เน้นที่ 15 แล้วก็ 16 นะครับ นี่ครับ เด่น 1 รอง 5 ครับ 15 16 55 56 นะครับ ของเจ้าของไม่ใช่ของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับผมเนาะว่าผิดว่าถูกครับผม ลงวันที่ 16/6/68 นะครับ มาครับผม มาแคปหน้าจอเอาครับงวดที่แล้วก็ให้มา 3 กับ 4 ครับผมเนาะ 3 มาหลักร้อยนะครับผมเนาะ2ตัวมาตัวบนครับ เขามา 3 งวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะแต่ว่าจับคู่ให้ไม่เข้านะครับ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ บนอย่างเดียวครับ เด่นที่ 1 รอง 5 ครับ 15 16 55 56 ครับ เน้นที่เลข 1 ครับผมเนาะเน้นที่ 1 ครับ 1516 นะครับ แคปหน้าจอนะครับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ